สอนวิธีแก้เวลาเข้า PC แล้วขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะมาสอนตั้งค่าภาพด้วย อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ This PC นะครับ แล้วก็มาที่ Document ครับ แล้วหา GTA San ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ ลบไฟล์ตัวนี้ออกเลย ไฟล์กระดาษตัวล่างสุดครับ มาเขียนว่า GTA San เอ้ย ไม่ใช่ดิ GTA SA ลบไปเลยครับ โอเค ลบแล้วก็เข้า Launcher ใหม่อีกรอบหนึ่ง กดเข้าเกมภาพมันจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสอนไปทีเดียวเลย ตั้งค่าพอเปลี่ยนภาษา เอาของผมมีให้เลือกนะ รอสักครู่ครับ ตอนนี้แล้วมันเข้าได้นะ เดี๋ยวผมสอนเปลี่ยนภาษา กดนี่นะครับ อันรองสุดท้าย ถ้าเปลี่ยนภาษาก็จะเป็นอันรองสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับ แล้วมากดที่อังกฤษ แล้วจะตั้งค่าภาพมันก็ต้องมาที่ตัวนี้ครับ Display กดเข้าไปเลย แล้วก็นับจากข้างล่างขึ้นมาอันที่ 3 กดเข้าไป เนี่ยตั้งค่าภาพครับ ขนาดหน้าจอเราเท่าไหร่ก็ปรับเท่านั้นครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้